สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่กับ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมซึ่งแบบนี้นะก็มีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะก็เป็นแบบพวก Seed Evo นะครับนะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะมาดู ของรางวัลนะครับผมนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าที่ผมได้นะคือแบบแพ็คนี้เลยเป็นแพ็ค exotic นะมันน่าจะเป็นอีเวนต์แบบอีเวนต์แรกเลยป่ะนะครับที่แบบว่าสายฟรีนะสามารถที่จะได้แพ็ค เขาเรียก exotic นะครับนะคือแพ็คของสายเติมนั่นเองนะฮะก็เอาง่ายๆนะครับนะผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับก็คือแพ็คไอ้ตัวนี้นะครับสายฟรีสามารถที่จะเล่นได้นะครับนะแต่ว่ามันน่าจะมีโอกาสได้ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะคือเอาง่ายๆคือได้เป็นอีเวนต์แรกเลยนะที่แบบสายฟรีมีโอกาสได้ต้นเรนโบว์นะครับนะทุกคนดูดิเห็นไหมซึ่งผมไม่รู้ผมจะได้หรือเปล่านะครับผมนะซึ่งผมได้มาแล้วนะครับนี่ exotic นะซึ่งผมทำมานะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่น อีเวนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มเลยนะครับทุกคนโอเค3 2 1ไป โอเคฮะ <laughs> ก็ปกตินะครับทุกคนซึ่งในแพ็คนี้นะมันจะมีโอกาสได้ของลุงแค่นั้นเองนะครับนะทุกคนซึ่งของลุงมันมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์อะ เนี่ยดูดิ 0.45% นะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยเดี๋ยวดู 0.45 คือสายฟรีแม่งมีโอกาสได้ยากกว่าสายเติมนะครับสายเติมยังมีโอกาสได้ตั้ง 1% นะครับทุกคนเห็นปะ ซึ่งแต่ก็แบบ ก็สายเติมเอ้ยเอาแพ็คใหม่ยังไม่มาเหรอทุกคนมันน่าจะสายเติมไม่มีเหรออีเวนต์นี้นะครับ โอเคซึ่ง วิธีการได้นะครับนะทุกคนก็ ทำ quest ปกติเลยนะครับนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการได้ด้วยนะมีโอกาสได้นะก็คือแบบ ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร ให้ผลไม้มันนะครับผมนะทุกคนโอ้โหไม่มีผมยังไม่ได้เห็ดเลยทุกคนเห็ดนี่ไม่ได้โตยากมากเลยนะแต่ว่าคือผมใช้ไอ้ต้น uncommon อันนี้นะครับผมนะเป็นต้นบลูเบอรี่ต้นนี้นะครับผมทุกคนในการได้นะผมไม่แน่ใจว่าระดับ มันมีเกี่ยวกันกับอันนี้หรือเปล่านะครับเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับผลของรางวัลที่เราจะได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้โอเคซึ่งวิธีการเล่นอีเวนต์นี้นะครับนะทุกคนก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราต้องซื้อผลหรือว่าซื้อผลไม้ ไม่ซื้อผลไม้ดิซื้ออะไรวะ seed นะครับนะนี่ฮะอันนี้ผมซื้อมาก็เป็นแบบ common ธรรมดานะครับทุกคน <laughs> โอเคก็ปลูกไปนะครับ แล้วก็ กบไม่สามารถที่จะทำให้มันโตได้นะครับเราต้องรดน้ำให้มันเท่านั้นนะครับทุกคนแต่ว่าที่ผมใส่กบเพราะว่าผมจะเอา เนี่ยฮะ ผลไม้มายัดให้มันนั่นเองนะครับผม เอ้าโตแล้ว <laughs> โตอย่างไวเลยไม่น่าใส่ผลไม้เลย โอเคนี่นะครับผมนะโอเคก็เอาไปให้มันนะครับที่ผมปลูกไปเมื่อกี้ซึ่งถ้าเราเอาไปให้ไปปุ๊บนะครับมันก็จะให้ อีโวขั้น2มานะครับเดี๋ยวให้ดู โอเคอีโวขั้น2ก็นี่ฮะได้โอ้โห common egg นะครับ common คือระดับของมันก็จะขึ้นอยู่ตามนี้เลยนะครับทุกคนเห็นไหม อีโว1นะครับก็จะได้โอกาสได้ของประมาณนี้เอ้ยแต่ผมยังไม่เคยได้ seed อันนี้เลยว่ะทุกคนดูดิอ๋อที่ธรรมดานี่หว่า แล้วก็อีโว2นะก็จะมีโอกาสได้ของพวกนี้นะครับเห็นปะ ได้แพ็ก seed ด้วยนะครับแพ็ก seed น่าจะดีสุดแล้วปะนี่ 4% หุ้ยได้เยอะอยู่นะ 4% แล้วก็ stage ที่3นะครับดีสุดนะครับก็จะได้ไอ้เจ้าพวกนี้นะครับมีโอกาสได้ไข่แล้วก็ได้แพ็ก seed exotic ตัวนี้นะครับนะทุกคนบอกเลยว่ามีโอกาสได้แบบต้นลุงอะสายฟรีได้ต้นลุงอะทุกคนแล้วก็มีอัปเดตเข้ามาก็มี game pass เข้ามานะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็ทำการไล่ปลูกเรื่อยๆแล้วกัน เนี่ยเราสามารถที่จะเอาผลไม้ให้มันได้นะครับทุกคนซึ่งมันจะทำการคูณขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาสติด buff หรือเปล่านะแต่ว่าผมพยายามเอา buff ให้มันเยอะแล้วนะมันก็ไม่ติด buff ให้ผมสักทีนะผมก็งงเหมือนกันนะนี่ใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับทุกคน เนี่ยซึ่งขนาดใหญ่ขึ้นผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีแบบผลแบบให้ของรางวัลเยอะหรือเปล่านะแต่ว่าผมก็ยัดให้มันนะครับ ยัดให้มันแบบ ใหญ่ขึ้น แล้วก็เอาไปส่งนะครับมันเหมือนจะได้ของเยอะขึ้นด้วยนะประเด็นอะ เนี่ย โอเค เอาสัก 4.5 แล้วกันมาเอ้ย 1.5 ไม่ต้องก็ได้นะเอาจริงผมแนะนำเอาเก็บผลไม้ไว้ยัด stage 3ดีกว่านะทุกคน ไว้ยัดแบบผลไม้ขั้นที่3ดีกว่านะมันจะได้แบบ ได้ของรางวัลที่ดีด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะปลูกนานขึ้นเรื่อยด้วยนะประเด็นอะ stage ที่3นี่ปลูกโคตรนาน โอเคตอนนี้ผมปลูกขั้นที่2โตไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกัน ซึ่งผมจะได้อะไรก็ของ stage 2ก็ไม่ค่อยมีอะไรดีนะครับอันนี้ ส่วนใหญ่เราจะเน้น stage ที่3กันนะครับผมนี่ฮะนี่คือ stage ที่3อุ้ยผมได้ Grandmaster เฮ้ยผมไม่ได้ Grandmaster นี่หว่าได้แพ็ก seed นะครับทุกคน สุ่มเลยแล้วกัน แพ็คอันไหนวะ อันนี้ โอ้เป็นแพ็คธรรมดาปะ นี่เป็นแพ็คธรรมดาทุกคนที่ได้ mango ปะ อุ้ยไม่ใช่ว่ะ โอ้ประมาณนี้ฮะทุกคน โอเคซึ่งเราถ้าเราไปส่งมาแล้วนะครับเราก็จะได้ อีโวระดับ3มานะครับทุกคนอันนี้แหละผมบอกเลยว่ามีโอกาสได้ของดีจัดนะครับทุกคน โอเคผมเอาไปปลูกแป๊บนึงซึ่งมันจะปลูกนานนิดนึงนะครับสำหรับขั้น3โอเคแล้วก็ทำการ ใส่ไป ระหว่างนี้ก็ระหว่างมันโตก็เอาผลไม้ให้มันก็ได้นะครับขั้น3ผมแนะนำเลยต้องยัดผลไม้นะถ้าอยากได้ของดีนะครับอันนี้ ซึ่งมันจะเกี่ยวกับขนาดใหญ่ด้วยนะ นี่คูณ1ผมยัดให้หมดเลยเลยว่ะผลไม้ลองดูกันว่าผมจะได้อะไร มันได้ของรางวัลทีละอย่างผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้ามันติดบัฟอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบ ได้ของรางวัลเยอะขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าผมยัดแบบที่มันติด เรนโบว์ติดโกเงี้ยมันก็ไม่ติดนะผมนะ โอเคเดี๋ยวผมยัดให้หมดเลย 1.5 แล้วทุกคน โอเคยัดไป ซึ่งถ้าเราเอาขั้น3ไปให้มันแล้วนะเราก็จะได้ขั้น4มานะครับแต่ว่าขั้น4ไม่สามารถที่จะไปส่ง quest ได้แล้วนะทุกคนมันก็เอาไว้ปลูกเฉยๆ ปลูกละไปขายเฉยๆฮะทำอะไรไม่ได้ละ แต่มันก็จะติดความสามารถพิเศษมานะเราสามารถที่จะ ทำให้ผลใหญ่ขึ้นได้นะครับอันนี้เดี๋ยวไว้อัดคลิปหน้านะทุกคน 1.7 แล้วทุกคนมาดิ เอาสัก2ไหมคูณ2ผลไม้จะพอเปล่า มาดิผมยัดไปเรื่อยๆแล้วกันนะเดี๋ยวรอดูว่าผมจะยัดไปถึงไหน โอเคฮะลูกสุดท้ายนะมาดูกัน ได้เท่าไหร่ 1.83 <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลองทำให้มันโตดูนะครับดูว่าผมจะได้รางวัลเยอะขึ้นหรือเปล่านะอันนี้ โอเคตอนนี้มันโตแล้วนะครับนะแต่ทำไมมันโตแล้วทำไมเป็นลูกนิดเดียวเองวะ <laughs> ผมยัดผลไม้มันตั้งเยอะนะทุกคนทำไมเป็นลูกนิดเดียวอย่างวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองไปให้มันดูนะว่าผมจะได้อะไรนะซึ่งพอผมให้มันแล้วมันจะได้ขั้น4มาครับแต่ว่าขั้น4ไม่สามารถทำอะไรได้นะอันนี้ไม่สามารถทำ quest ได้ ได้ EVO เลยเนี่ย โอ้ได้ Grandmaster Sprinkler โอ้โห เนี่ยเราก็จะได้ EVO ขั้น4มานะครับผมนะทุกคนอยู่ไหนวะ EVO ขั้น4เป็นบีทรูท EVO ขั้น4อ่ะ โอ้ผมไม่แน่ใจว่าของมัน ขึ้นอยู่กับระดับผลไม้หรือเปล่านะแต่ว่าระดับผลไม้ผมมันแบบกากไงเมื่อกี้ เนี่ยมันแค่แบบ common เองอะทุกคน ผมยังไม่ได้ EVO อันนี้เลย pumpkin แล้วก็เห็ดยังไม่ได้เลยทุกคน นี่ของรางวัลโอ้เมื่อกี้ผมได้ Grandmaster ผมว่าน่าจะไม่เกี่ยวนะจริงๆหรือว่าไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะก็ก่อนที่จะไปกันนะครับผมนะผมฝากสปอนเซอร์ก่อนแล้วกันก็ร้าน Nemo Shop นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงในแบบ Grow a Garden นะฮะโหดๆผมแนะนำนะฮะร้าน Nemo Shop เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับนะก็จะมีบริการรับ gift game pass ทุก map เช่นกันนะครับผมนะแล้วก็รับฟาร์มด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye